ไป หมาก็ไม่กัด พอ เอาฟันกันติดตัวไปด้วยนั่นนะหมาก็โจรใส่เลย แต่กัดไม่เข้า แต่ติดจีวรขาด ก็เลยทดลองแล้วมันนึกได้ เพราะฉะนั้นเอาอัฐิหลวงปู่มั่นไปเลยไปอยู่เขาจาก แต่หลวงพ่อเคยเอาพก
ไหน
อัฐิหรือกระดูกของหลวงปู่มั่นไปในหมามันจะโจรใส่กัด วันนั้นก็เลยคิดลองดูมันจริงหรือเปล่า ธรรมดาไปบิณฑบาตก็ เวลาเขาใส่บาตรหมามันนอนอยู่ก็นอนเฉยๆมันไม่ได้อะไร เดินทาง
นี่มันจนใส่
วันนั้น พอรับบิณฑบาตเด็กกำลังอย่างขาเดิน มันจะกด โจรงับขา โจรงับขาแต่ไม่เข้า
เข้าไปเข้า
เหนียว ธรรมดามันนอนมันไปบิณฑบาตหมามันก็นอนอยู่ตรง เจ้าของมัน ไม่เคยครับ
ทำไม ถึงกัดหลวงพ่อ
นะ
มีของดีติดตัวไปทำไมถึงฆ่า
เอาวันนั้นเอาอัฐิของหลวงปู่มั่นติดตัวไปด้วยทดลองว่าจริงไหม วันนั้นได้เรื่อง
จริงๆ
มันกำลังนอนอยู่ดีๆโจรกัด งับขา จะไม่เข้า เหนียว
เห็นค่ะ
เหนียว แต่เหมือนกัน
แต่จริงนะ
ขา แต่ไม่เข้า
คนกลัวหมามากเลยแต่นี่หมากลัว
มันไม่เข้าไม่เข้า
ไม่รู้ว่า
ลองว่าเราลองทดลองหลวงพ่อหรือยังเคยเอา ฟันตอนฟันหลวงปู่มั่นครับ ล่วงหล่นในร่างล่วงท่านยกให้นะ หลวงปู่หลวงพ่อหรือยังสมัยท่านไปปฏิบัติอยู่ก็หลวงปู่มั่น ฟันท่านล่วง ท่านหยิบออกมา วิริยังจะลองจะเอาวะ ไม่เอาจะเปลี่ยนที่ไหน เราหรือยังอะไรรีบยกมือ
ไม่ได้
ผมครับผมเอาครับ เพื่อไว้ฟังดู
ก็ตกเป็นสมบัติของหลวงพ่ออีก
ดู
ก็ไม่ยังไงหลวงพ่อ สมบัติทางใจนะคะ
อัฐ ไม่ได้อาทิหลวงปู่มั่นอีกตัว หมามันไม่ถูกกันไง สวดมนต์ดีกว่า